ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenthidin Channel Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันท์ เช่นเดิมนะครับ ก็อยู่กับผมคุณต้อ Lenthidin นะครับ วันนี้พาพี่น้องนะฮะ มาชม บ้านสวนผลไม้นะครับ ตำบลพลิ้วนะฮะ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นสวนผลไม้ผสมนะครับพี่น้องครับ ซึ่งบริเวณนี้นะฮะที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็เป็นนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับที่เรากำลังจะมาดูกันนะฮะ เนื้อที่นะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ1ไร่ 3 งานนะครับ กับอีก74ตารางวาครับพี่น้องครับ ภาพรวมที่นี่ก็นะฮะสวนผลไม้ที่นี่นะครับ ร่มรื่นนะฮะอากาศ เย็นสบายดีจังนะครับ หลักโฉนดหลักแรกก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าพี่น้องนั่นเองนะครับนะ นี่นะครับที่เห็นกันชัดๆตรงนี้นะครับ ส่วนร่องน้ำที่เราเห็นลักษณะข้างหน้านี้นะฮะจะเป็นการ แบ่งกั้นขั้นร่องไว้ระหว่างสวนของเราและก็เพื่อนบ้านนะฮะ ของเราอยู่ในแถบบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับสแลมเขียวๆเนี่ย นะฮะล้อมยาวไปถึงนู่นนะฮะ หน้ากว้างนะครับ ที่ยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ติดถนนลาดยางนะครับลาดยางซอย หน้ากว้างถึง40 เมตรครับพี่น้องครับ เรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปานะครับ ก็มาถึงแล้วนะฮะ สภาพแวดล้อมที่นี่นะครับก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะฮะ ชาวบ้านที่นี่ก็อยู่กันแบบนะฮะร่มเย็นเป็นสุขนะครับ อยู่ใจกลางชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลัก ด้านซ้ายนะครับ อีกหนึ่งหลักนะฮะซ้ายมือของผมนี่นะครับ แล้วก็ไปดูในเรื่องของ แนวเขตด้านหลังนะฮะเรื่องน้ำเรื่องท่าแล้วก็ตัวบ้านกันไป ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับพี่น้อง หลักโฉนดที่พี่น้องเห็นด้านหน้าตรงนี้เหมือนกันนะครับ บริเวณนี้นะ ฮะของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ที่พี่น้องเห็นนะฮะได้ยินเสียงไก่แว่วมาโอกอีโอกเอกนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวบ้านนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะบ้านสวนนะ พอพูดถึงบ้านสวนเนี่ยทุกคนหลายคนก็นะฮะ คาดหวังว่าหรือคิดว่าน่าจะเป็นบ้านเดี่ยวแบบดีๆเหมือนใน เมืองกรุงเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นบ้านสวนก็คือเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ นะฮะ ถ้าเกิดว่าจะให้ถูกอกถูกใจแบบนั้นก็อาจจะมารีโนเวทตกแต่งต่อเติมได้นะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในเรื่องสระน้ำแล้วก็ ต้นลองกองนะฮะมังคุดด้านหลังกัน ในส่วนบริเวณด้านหลังนี่นะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของบ่อน้ำนะคนสมัยก่อนนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบ ขุดมือนะฮะลึกนะฮะน้ำเขียวๆแบบนี้นะฮะน้ำจากบริเวณส่วนนี้แหละครับน้ำจืดที่เรา จะสูบจาก นะฮะมอเตอร์บริเวณส่วนนี้นะฮะ ก็จับจ่ายไปเลี้ยงนะครับเรื่องของผลหมากรากไม้ที่อยู่บริเวณในสวนนี้นะฮะทั้งหมดเลยนะครับ ผลไม้หลักๆนี่อย่างที่ผมนะฮะ เกริ่นบอกพี่น้องไปตั้งแต่ต้นรายการนี้กันครับ มีในเรื่องของรองกองนะฮะอายุประมาณนะฮะ 7-8 ปีนะครับ อยู่ประมาณนะครับ80 ต้นนะครับสำหรับ รองกองนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นในเรื่องของนะครับ มังคุดนะครับ มังคุด ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ นะฮะอายุก็นะฮะ 7-10 ปีนะครับ มังคุดนี่มีอยู่ประมาณนะครับ50 กว่าต้นนะครับ ก็ทั้งสอง ชนิดนี้นะครับก็ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ระบบน้ำท่าที่นี่นะฮะก็จะสูบจากบ่อนะครับ เดินน้ำมาที่สปริงเกอร์วาล์วนี่นะฮะก็จะแจกจ่ายกับนะฮะ น้องๆต้นไม้นะฮะที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบในเรื่องของทุเรียนนะฮะ ก็สามารถที่จะนะครับ ลงทุเรียนเพิ่มได้นะฮะ ปลูกทุเรียนเพิ่มได้นะครับ ก็บริหารจัดการเอานะครับว่า จะ คงเหลือลองกองไว้กี่ต้น มังคุดกี่ต้นนะฮะอยากได้เงาะก็ใส่เงาะลงไปนะครับ แนวเขตด้านหลังสวนผลไม้นะฮะของเราแปลงนี้นะครับก็จะนะฮะสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะฮะก็ในเรื่องของนะฮะ ลำรางหรือว่านะครับร่องน้ำนะครับที่ เราได้ทำไว้นะครับนะ กันขั้นไว้นะครับนะฮะบริเวณนี้นะครับ จุดสิ้นสุดก็จะตรงนี้นะครับ ดูเห็นกันง่ายๆนะครับลักษณะของ ร่องหรือว่าช่องที่ว่าแบ่งกันไว้นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ของเราเนี่ยนะฮะอยู่ทางด้านขวามือผมนี่นะครับนะ ยันยาวมาถึงนะครับ ลองกองต้นสุดท้ายนะฮะด้านหน้าพี่น้องนี่เองนะครับ เพราะว่าถ้านะครับ พ้นของเรื่องของวาล์วน้ำตรงนี้ไปนะฮะ ส่วนด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนะครับเป็น ทุเรียนด้านหน้านู้นก็คือเป็นสวนของเพื่อนบ้านเราแล้วนะฮะ ซึ่งเรานะครับพี่น้องครับ การเดินทางเข้ามาเนี่ยจะห่างจาก ถนนญาณวิโรจน์นะฮะเพียงแค่ 2.6 กิโลเมตรนะครับ บ้านสวนผลไม้แปลงนี้นะฮะจะห่างจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันจันทบุรี 13 กิโลเมตรนะครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องครับ บ้านสวนผลไม้แปลงนี้นะฮะ1 ไร่ 3 งานกับอีก74 ตารางวานี้นะครับ เปิดทำการขายนะครับ อยู่ที่ 2,600,000 บาทนะครับ 2,600,000 บาท เอกสารเป็นโฉนดนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อ Lenthidin นะครับ หรือจะติดตามผมนะฮะ บนช่องทางของนะฮะ YouTube Channel นะฮะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ก็ที่นั่นนะฮะ Lenthidin Channel นะฮะ ฝากกันไว้ด้วยนะฮะในเรื่องของแฟนเพจ Facebook นะฮะ เข้าไปเป็นแฟนเพจกันได้ที่นั่นนะฮะ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้ เวลาหมดเวลา ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้าเทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ